ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย ตอนนี้ไปก็จะขอนำเอาบุพกรรมของพระอัครสาวกทั้งสอง มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการศึกษา แต่ถ้าว่าเรื่องนี้ตามพระบาลีท่านให้ชื่อไว้ว่าเรื่องสัญชัย เนื้อแท้จริงๆในเรื่องสัญชัยปริพาชกมีอยู่นิดเดียว แต่ได้ว่าเป็นบุพกรรมของอัครสาวกทั้งสองและมหาสาวกเสียมาก เป็นนั้นว่าวันนี้ก็อยากขอย้อนต้นสักนิดหนึ่ง ต่อจากเมื่อวานนี้ เพราะว่าท่านพระสารีบุตร ท่านไปชักชวนคือว่าท่านพระสารีบุตรและพระโมคคัลลา ไปชักชวนท่านสัญชัยปริพาชก ให้ไปสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่ายังไงท่านกล่าวว่าลำดับนั้นทั้งสองคน ได้ไปสู่สำนักของท่านสัญชัย ท่านสัญชัยพอเห็นเขาจึงได้ถามว่าพ่อทั้งสอง พวกพ่อได้ใครที่แสดง ทางอมตะคือเป็นทางที่ไม่ตายแล้วหรือ ท่านี้ก็รู้ว่าทั้งสองท่านได้ประณามและกล่าวว่าวิชาที่ท่านสัญชัยสอน ไม่ใช่เป็นวิชาที่จะไปสู่ความไม่ตาย ฉะนั้นเมื่อท่านเห็นท่านทั้งสองเข้าจึงได้ถามอย่างนั้น แสดงว่าท่านสัญชัยท่านไม่พอใจ ที่ทั้งสองท่านศึกษาในสำนักของท่านเพียง 2-3 วันก็จบ เมื่อจบแล้วก็เห็นว่าวิชาความรู้ของท่านที่มีอยู่นี่ไม่มีประโยชน์ท่านเลยไม่ชอบใจนี่เป็นเรื่องธรรมดา ท่านสอนสหายจึงได้กราบเรียนว่า ผมได้พบแล้วก็รับท่านอาจารย์ พระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลก พระธรรมก็อุบัติขึ้นแล้วในโลก พระสงฆ์ก็อุบัติขึ้นแล้วในโลก ท่านอาจารย์ประพฤติธรรมเปล่าไร้สาระ เชิญมาเถิดท่านอาจารย์เราทั้งหลายจากไปสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวาทะเช่นนี้เป็นวาทะที่ท่านทั้งสองพูดตรงไปตรงมา แต่ว่าคำว่าไร้สาระหรือว่าธรรมเปล่านี่ที่ท่านทั้งหลาย คนที่มีกิเลสสะเทือนใจมาก จะไม่มีการสะเทือนใจก็แต่เพียงพระอริยเจ้าเท่านั้น เมื่อท่านสัญชัยได้ฟังอย่างนั้นจึงได้กล่าวว่า ท่านทั้งสองเธอจงไปกันเถิดฉันนั้นไม่ปรารถนาจะไป สองสหายจึงได้ถามว่าเป็นเพราะอะไรและขอรับท่านอาจารย์ ท่านสัญชัยก็กล่าวว่าเราเที่ยวไปเป็นอาจารย์ของมหาชนส่วนมากแล้ว การอยู่ เป็นอันเตวาสิกคือว่าเป็นลูกศิษย์ของคนอื่น นั่นเราทำไม่ได้ มันเช่นกับเกิดความหวั่นไหวน้ำในตุ่ม เราไม่สามารถจะอยู่ในฐานะเป็นลูกศิษย์ใครได้เพราะเราเป็นอาจารย์คน คำว่าหวั่นไหวของน้ำในตุ่มท่านก็ทราบแล้วว่าตามปกติน้ำในตุ่มนี่มันนิ่ง มันไม่มีการหวั่นไหวคือไม่ไหลขึ้นไม่ไหลล่องไม่มีการกระเพื่อมไม่มีคลื่น นี่ท่านสัญชัยท่านถือว่าตัวท่านเป็นอาจารย์ มีลูกศิษย์ลูกหามากถ้าหากว่าจะไปยอมเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็เสียศักดิ์ศรี จึงได้กล่าวอย่างนั้น ท่านสองสหายได้กล่าวว่าท่านอาจารย์ ถ้าอาจารย์อยากจะทำอย่างนั้นเลยครับ ไปหาความดีกันดีกว่า เพราะขึ้นชื่อว่าอมตะธรรมนี้หาได้ยาก ในเมื่อท่านอาจารย์ยังไม่เข้าถึงอมตะธรรมทำไมจึงจะถือตัวถือตนว่าเป็นคนสำคัญอยู่แล้วครับ ท่านสัญชัยปริพาชกก็บอกว่าช่างเถอะพ่อคุณ พ่อพาไปกันพากันไปเถอะฉันน่ะไม่สามารถจะไปได้ ท่านสองสหายยังกล่าวว่าท่านอาจารย์จำเดิมแต่กาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลก มหาชนมีระเบียบของหอมดอกไม้เป็นต้นในมือ ไปบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้น แม้กระผมทั้งสองก็จะไปที่นั้นเหมือนกัน ท่านอาจารย์จะทำยังไงล่ะครับ ท่านสัญชัยปริพาชกก็บอกว่านี่พ่อทั้งสอง ในโลกนี้นะมีคนโง่มากหรือว่ามีคนฉลาดมาก ท่านทั้งสองจึงได้กราบเรียนว่าท่านอาจารย์ครับ ในโลกนี้มีคนโง่มากครับท่านอาจารย์ คนฉลาดแต่มีน้อย ท่านสัญชัยจึงได้พูดว่า ถ้าอย่างนั้น พ่อทั้งสองถ้าอย่างนั้นแล้วก็คนฉลาดจงไปสู่สำนักของพระสมณะโคดม สำหรับคนโง่จะมาสำนักเราพ่อไปกันเถิด นี่เป็นอันว่าแกหวังลาภหวังยศจริงๆคิดว่าถ้าคนฉลาดมันน้อยไปสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เชิญไป แต่ในเมื่อคนโง่มากท่านได้รับคนโง่เป็นลูกศิษย์มากกว่าลาภสักการะมันจะเกิดกับท่านนี่ใจของท่านมีกิเลสอย่างนี้ติดอยู่ในโลกธรรม คือติดอยู่ในลาภที่จะพึงมีลูกศิษย์มาก ติดในยศเพราะอาศัยความยิ่งใหญ่คือมีลูกศิษย์มากก็ได้เกิดความเป็นใหญ่ นี่กิเลสทั้งสองประการนี่มันทำคนให้เลวได้ย่อมฆ่าคนโง่ นั่นสองสหายทั้งสองจึงได้กล่าวว่าท่านอาจารย์ ท่านจะปรากฏเองในการต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานั้นดีขนาดไหน เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็ขอลาท่านอาจารย์แล้วก็หลีกไป เมื่อท่านสหายทั้งสองนั้นไปอยู่ขณะที่กำลังไปนั่นเอง บริษัทคนสัญชัยปริพาชกก็แตกกัน ขณะนั้นอารามของท่านสัญชัยปริพาชกก็ว่างลงหมายความว่า ท่านทั้งสองเป็นคนฉลาดเป็นลูกของมหาเศรษฐี เมื่อท่านไปเข้าลูกศิษย์ลูกหาบริวารของท่าน500ก็ไปด้วย เมื่อท่านไปแล้วคนที่เขามีความเคารพนับถือบิดามารดาของท่านทั้งสองมีอยู่มาก และพวกพ้องก็มีอยู่มากต่างคนต่างก็หันจากสำนักของท่านสัญชัยปริพาชกไปสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าแทนที่จะมีคนโง่มากกลับมีคนโง่น้อย สำนักของท่านสัญชัยปริพาชกก็ว่างลง เกือบจะหาลูกศิษย์ไม่ได้ ท่านสัญชัยนั้นเห็นอารามว่างลงแล้วก็เกิดอาเจียนออกมาเป็นโลหิตอุ่นๆ เอาแล้วไหมล่ะ เอาแล้วเห็นไหมล่ะนี่คนมีกิเลสมันเป็นอย่างนี้ ลูกศิษย์ลูกหาไปหมดตัวก็จะอด เขาชวนไม่ไปคิดว่าเป็นเด่น แต่พอเขาไปเข้าจริงๆเกิดอาเจียนเสียใจอาเจียนออกเป็นโลหิตอุ่นๆก็ในบรรดาปริพาชก500คน ซึ่งไปกับสหายทั้งสองนั้นบริษัทของสัญชัยอีก250คน ก็ไปเสียด้วย เฮ้ ดูที่ไหมล่ะ เขาไปกัน500กับ2คน แต่ลูกศิษย์ของท่านสัญชัยอีก250ที่อยู่ประจำสำนัก ก็กลับไปเขาไปด้วย ท่านสอนสหายไปสู่พระเวฬุวันพร้อมไปด้วยปริพาชก250คน แล้วก็พร้อมไปด้วยลูกศิษย์ของท่านอีก500คน เป็น750 นี่ท่านกล่าวต่อไปว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ท่ามกลางบริษัท ทั้งสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้ทอดพระเนตรเห็นปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นแต่ไกล จึงได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายด้วยพระพุทธดำรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองสหายนั่นกำลังมาคือโกริตะกับอุปติสสะ นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านมีสัพพัญญูจริงๆสัพพัญญูแปลว่ารู้ทั้งหมด พอเขาเดินไปท่านรู้จักชื่อเลยว่าคนหนึ่งชื่อโกริตะอีกคนหนึ่งชื่ออุปติสสะ ได้กล่าวว่าทั้งสองนั่นจักเป็นคู่อัครสาวกพระสาวกที่ดีเลิศของเรา นี่ท่านฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยนะครับ พระพุทธเจ้าท่านรู้เลยทีเดียวว่าทั้งสองคนนี้จะเป็นคู่สาวกที่ดีเลิศของเราที่เรียกกันว่าอัครสาวกอัครสาวกก็แปลผู้เลิศ สองสหายนั้นเข้าไปใกล้แล้วถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เขาทั้งสองได้กราบทูลคำนี้กับพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิด ทำเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด คนทั้งหมดก็ได้เป็นผู้ทรงบาตรจีวรอันสำเร็จแล้วไปด้วยฤทธิ์ เราก็ว่าพระเถระมีอายุถึง100 ปี ครั้งนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงขยายพระสัทธรรมเทศนาด้วยอำนาจของจริยาแก่บรรดาบริษัทของท่านทั้งสองนั้น เว้นไว้แต่อัครสาวกทั้งสองเสีย นี่หมายความว่าพระพุทธเจ้าเทศตอนนั้นเจาะจงเฉพาะบริวารของท่านทั้งสอง คือหมายความว่าเทศให้ถูกใจเฉพาะบริวารเท่านั้น แต่สำหรับท่านทั้งสองยังก่อนเพราะมีปัญญามาก มีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นอัศจรรย์อย่างนี้ รู้ว่าเทศอย่างนี้คนพวกนี้จะบรรลุมรรคผล แต่คนอย่างนี้ถ้าเทศอย่างนี้ยังไม่บรรลุเอาคนมากก่อน องค์สมเด็จพระชินวรจึงได้แสดงพระธรรมเทศนาเหมาะกับอัธยาศัยของบรรดาบริษัทคือลูกศิษย์ของท่านทั้งสอง เว้นอัธยาศัยของท่านทั้งสองเสีย ปรากฏว่าบรรดาชนทั้งหมด ที่เป็นบริวารของท่านทั้งสองและเป็นปริพาชกที่ติดตามไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเทศจบต่างคนก็ต่างบรรลุอรหัตผล ก็กิจมรรคเบื้องสูงของพระอัครสาวกทั้งสองก็ยังไม่ได้สำเร็จ เป็นอันว่าลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์หมด หรือว่าลูกน้องเป็นพระอรหันต์หมดลูกพี่หรือว่าเจ้านายคือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรยังไม่ได้ ยังเป็นพระโสดาบันไปก่อน ตอนนี้พระบาลีท่านถามมีคำถามคำตอบ มีคำถามสอดเข้ามาว่าเพราะเหตุใดท่านทั้งสองซึ่งมีปัญญาใหญ่กว่าบริวาร จึงไม่ได้บรรลุอรหัตผล ท่านก็แก้ว่าเพราะว่าสาวกบารมีญาณนี้มีกำลังใหญ่ หมายความว่าบารมีของอัครสาวกเนี่ยมีญาณใหญ่ คำว่าญาณใหญ่มีกำลังมาก อย่าปุบปับเหมือนการไล่ช้าง การไล่ช้างนี่จะให้รวดเร็วเหมือนการไล่สุนัขไม่ได้ สุนัขพอเราไล่หรือกาไก่เราไล่มันก็บินหนีไปช้างเราไปไล่ดีไม่ดีก็มองหน้าเฉยๆย่อมเคลื่อนไปยากกว่าชั้นใดแม้ท่านทั้งสองกับบริวารก็เช่นเดียวกัน เพราะอาศัยที่ท่านสองมีบารมีมากมีปัญญามากก็ยังจะต้องบรรลุทีหลังเพราะใช้ปัญญาพิจารณามาก ท่านกล่าวว่าต่อมาในวันที่7นับตั้งแต่วันบวชแล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลาได้เข้าไปอาศัยอยู่ในบ้าน ชื่อว่ากันละวาละ ในแคว้นมคธ ในเวลานั้นมีถีนมิทะคือความง่วงเขาครอบงำสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงให้สังเวชแล้ว บรรเทาถีนมิทะเสียได้ กำลังฟังพระธาตุกรรมฐาน ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงประทาน ได้ยังกิจมรรคทั้งสามเบื้องบนให้สำเร็จ บรรลุสุดสาวกบารมีญาณ ท่านฟังรู้เรื่องไหมครับ ถ้ายังไม่รู้เรื่องผมจะย้อนอีกสักนิดหนึ่ง <coughs> ว่าในขณะที่ท่านอยู่ที่บ้านกันละวาละ ในแคว้นมคธนั่นเอง ในขณะนั้นเกิดความง่วงครอบงำ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปที่นั้นจึงกล่าวว่าโมคคัลลานะ เธอจงละความง่วงเสีย เมื่อละไม่ได้ให้ลืมตาให้กว้าง ลืมตากว้างๆถ้ายังละไม่ได้ให้มือขยี้ตา เมื่อมีมือขยี้ตามะละไม่ได้ให้เอาน้ำล้างหน้า น้ำล้างหน้ายังละไม่ได้ให้เดินไปเดินมา แต่ว่าบาลีส่วนนี้มีอยู่ในที่อื่นสำหรับในที่นี้ท่านไม่ได้บอกไว้ เมื่อมีในที่อื่นผมก็เลยมาใส่เข้าเพราะเป็นเรื่องเดียวกัน จำให้ดีนะครับคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ เมื่อขณะนั้นท่านกล่าวว่าพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สังเวชแล้ว สังเวชสลดใจไว้ความง่วงมาครอบงำเรานี่ทำลายความดีของเรา ท่านบรรเทาถีนมิทธะคือความง่วงได้ กำลังฟังพระธาตุกรรมฐาน เข้าใจไหมครับธาตุสี่ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟความจริงเราศึกษากันมาแล้ว ในมหาสติปัฏฐานสูตรก็มีในปฏิกูลบับ นั่นและในธาตุบับ ในกรรมฐาน40ก็มีพิจารณาตามนั้น ที่องค์สมเด็จพระพักวันทรงให้พิจารณาธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ในที่สุดท่านก็ยังมรรคเบื้องมรรคสามเบื้องบนนี่ก็หมายความว่าท่านได้พระโสดาบันมาแล้ว ก็สามารถทำพระสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ให้ปรากฏ บรรลุถึงที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ สำหรับฝ่ายพระสารีบุตร ยังไม่ได้สำเร็จใน7 วันนั้นใช้เวลาล่วงไปถึงครึ่งเดือนนับแต่วันบวช เข้าไปอาศัยกรุงราชคฤห์นั่นเอง อยู่ในถ้ำที่เรียกว่าสุกรขาตา กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเวทนา ปริคสูตร เวทนาปริคสูตรถ้าไม่รู้ก็ดูเวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐานก็แล้วกัน ก็เหมือนกันมีใจความเหมือนกัน ความจริงพระพุทธเจ้าเทศกับคนอื่น ท่านเทศเวทนาปริกสูตรกทีฆนขะปริพาชกผู้เป็นหลานของตน คำว่าหลานของตนคือหลานของพระสารีบุตร ท่านทรงญาณคือความพิจารณาคือปัญญาตามไปตามกระแสแห่งพระสูตรนั้น ในที่สุดก็ได้บรรลุสาวกบารมีญาณเหมือนกับผู้ที่บริโภคภัตคือข้าวหรืออาหารที่เขาคดให้แก่บุคคลอื่น นี่หมายความว่าพระพุทธเจ้าเทศกับคนอื่นแต่ว่าท่านฟังแล้วใช้ปัญญาพิจารณาตาม ก็บรรลุอรหัตผล ท่านเปรียบว่าเหมือนกับคนที่บริโภคอาหาร ที่เขาคดให้แก่คนอื่นท่านบริโภคอิ่ม จำให้ดีนะครับเวทนาปริคสูตร ก็คือเวทนานุปัสสนาในมหาปฏิปทานนี่ท่านฟังกันอย่างเดียวสองอย่างเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าว่าพวกเรานี่ฟังกันมากได้อะไรบ้าง จะได้ช้าได้เร็วหรือยังไม่ได้นี่ผมไม่ตำหนิท่าน แต่ขอให้ท่านคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งเกินวิสัยสำหรับเรา ฟังดูว่าพระมหาโมคคัลลานะฟังธาตุสี่ในกรรมฐานนะครับ พระสารีบุตรฟังเวทนานุปัสสนาในมหาสติปัฏฐานนี่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ละท่านฟังอย่างเดียวก็บรรลุอรหัตผล เพราะใช้ปัญญาของตนคิดตามไปด้วย สำหรับพวกเรามีความรู้มากกว่าพระโมคคัลลาพระสารีบุตร หากว่าท่านทั้งหลายไม่ประมาทในชีวิตไม่คิดว่าเราดีเสียแล้วแล้วก็ คิดไว้เสมอว่าอัตนาโจทยตานังกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไว้เสมอว่ามันยังไม่ดี เพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลายความดีมันจะเข้ามาถึงท่าน ในบาลีท่านมีคำถามอีกท่านถามว่าก็พระสารีบุตร เป็นผู้มีปัญญามากไม่ใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะอะไร จึงได้บรรลุอรหันต์ช้ากว่าพระมหาโมคคัลลานะ บาลีท่านก็แก้ไว้เหมือนกันว่าเพราะว่ามีบริกรรมมาก บริกรรมคือมีความคิดมีความใคร่ครวญมีปัญญามากคิดกว้างขวางกว่ากัน ท่านบอกว่าเหมือนกับว่าพวกคนที่เข็นใจประสงค์จะไปที่ไหนคนยากจนไอ้คนเข็นใจ ก็ออกจากบ้านผุนผันไปได้ทันทีทันใด ส่วนพระราชาเวลาที่จะเสด็จไปไหนก็ต้องเตรียมการมาก มีการเตรียมช้างเป็นพาหนะเป็นต้น จึงจะสมควรหมายความพระราชาก่อนจะไปก็ต้องเตรียมกองเกียรติยศกองระวังหน้าระวังหนังตามประเพณี ท่านบอกว่ามีข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรและบริวารก็เช่นเดียวกัน ที่ท่านแดนสองต้องบรรลุช้ากว่าเขาก็มีอุปมาเหมือนว่าท่านเป็นพระราชามีปัญญามาก ไม่เหมือนกับคนจนคนจนนานาถาเราไม่มีบริวารเนี่ยไปไหนก็นึกอยากจะไปกับผุนผันไป ถ้าเรื่องนี้ว่ากันไปบุพกรรมวันนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้คงถึงแน่ ก็ตั้งกล่าวแต่ว่าในเวลาบ่ายวันนั้นเองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมพระสาวก ที่พระเวฬุวัน แล้วทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกให้แก่พระเถระทั้งสอง แล้วทรงแสดงพระปาติโมกข์ ตอนนี้แหละท่านทั้งหลายนาทิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกมันก็เกิดขึ้น ตามพระบาลีที่กล่าวว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายที่เป็นปุถุชน ต่างเริ่มติเตียนกล่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าทรงประทานตำแหน่งแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยเห็นแก่หน้ากันคือทั้งสองนี่เป็นลูกมหาเศรษฐีแต่ความจริงพระที่บวชมานี่เป็นลูกมหาเศรษฐีก็มาก โดยเห็นกันหน้ากัน เขากล่าวว่าอันพระพุทธเจ้าทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกคือพระสาวกผู้เลิศพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา พระโมคคัลลาเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายเป็นผู้เลิศไปด้วยฤทธิ์ ท่านกล่าวว่าไม่เป็นการสมควร ที่ถูกแล้วพระพุทธเจ้าควรจะประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าผู้บวชก่อน หรือว่าไม่เหลียวแลพระปัญจวัคคีย์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็ควรจะประทานแก่บรรดาภิกษุ55รูปมีพระยศเถระเป็นประมุข หรือว่าไม่เหลียวแลไม่ต้องการพระภิกษุ55รูปเหล่านั้นก็ควรจะประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พวกภัททวัคคีย์ซึ่งบวชก่อน หรือว่าเห็นว่าพวกท่านพระอภัททวัคคีย์ไม่สมควร ก็ควรจะประทานแก่ พระพวกของภัททวัคคีย์เหล่านั้น หรือควรจะประทานแก่ภิกษุสามรูปพี่น้องคือชฎิล มีธนุรุเวละกัสสปเป็นต้น แต่ว่าองค์สมเด็จพระทศพล ทรงละเลยภิกษุเหล่านั้นผู้บวชก่อนประมาณเพียงเท่านี้ เมื่อจะตำแหน่งประธานตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีคืออัครสาวก ก็ทรงเลือกหน้าประธานแก่ผู้บวชภายหลังเขาทั้งหมดคือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่เป็นเรื่องจริงๆนั่นแน่เห็นไหมล่ะ แกโนดพระพุทธเจ้าก็ให้ดูท่านหลายจำไว้ให้ดีนะครับ ว่านาทีโลเกอนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก นี่อยู่ๆพระพุทธเจ้าก็โดนท่านหลายนี่เล่นงานเข้าอย่างหนักแต่ว่าเป็นพระปุถุชนนะครับ พระทั้งหลายที่กล่าวแล้วถึงนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ท่านไม่แยแสกับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ได้ว่าทำไมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกตามที่พระเหล่านั้นมีความเห็น กลับเวนเอาตำแหน่งอัครสาวกก็ให้กับท่านทั้งสอง นี่อาศัยกรรมเดิมคือมโนปฏิทานเดิมที่เขาตั้งไว้แต่เรื่องมโนปฏิทานคือความปรารถนานี้ ท่านทั้งหลายจะได้รับฟังในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้ประสงค์ดีทุกท่าน